สวัสดีจ้าพ่อพ่อกับแม่ยายนี่เยอรมันจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเคยค่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อมื้อนี้มากินอีหยังนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ แม่ยายนี่หมู่บ้านนี่บ่ได้มาเด้อจ้ะเมื่อวานนี้ไปเยี่ยมอย่าไปเที่ยวหาเนาะพี่น้องบ่ได้ไปเยี่ยมนะจ้ะไปเที่ยวหาไอ้ น้องชายพ่อใหญ่มาเด้อจ้ะอืม ก็เลยอยู่นำกันเบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้แม่ยายนี่ก็นี่แหละไปเสริมสวยนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ให้อันทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดให้เด้อจ้ะอืม เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องพากันสบายดีบ่เนาะจ้ะมื้อนี้แม่ยายนี่ก็มาพร้อมอาหารอร่อยๆเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อจ้ะว่าสิมีอีหยังนี่เลยอืมพี่น้องเป็นยำข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะยำข้าวโพดอันแม่ยายนี่ได้ข้าวโพดมาจากอัน ไอ ดี ไอ ดี นี่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีเอ่อใส่ใส่สับมะละกอใส่นิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีปลาหมึกมีเอ่อ ลูกชิ้นปลาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีกุ้งด้วยจ้ะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่จ้ากุ้งตัวใหญ่ๆด้วยจ้ะแล้วก็มีผักสลัดพี่น้อง มามาพี่น้องมากินนั่น ยำกับอันยำข้าวโพดนำกันพี่น้องเผ็ดเผ็ดเลยจ้ะแม่ยายนี่บ่รู้ว่าสิกินได้หลายบ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เผ็ดอีหลีแม่ยายนี่ใส่บักพริกหลายหน่วยเด้อพี่น้องเด้ออืม มาเด้อจ้าคำแรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อมาก่อนจะกินก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายนี่เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อจ้ะเป็นห่วงเป็นใยกันเด้อจ้าจังใดก็ได้ อ่ะคำแรกแหกหมานกินนั่นนี่ก่อนลูกชิ้นปลาเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม อืม แซ่บอยู่เด้อจ้ะแต่ว่า เผ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง แม่ยายนี่รู้สึกว่าใส่บักพริกหลายเติบเลยจ้ะ กินได้เท่าใดก็เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ อืมนี่ก็คือปลาหมึก อือหือ แล้วก็ กินกับผัก อืมแม่นี่มีผักกาดหินพร้อมเด้อ มันนี่ มีผักกาดหินพร้อม มีข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งข้าวโพดแล้วก่อน อืม ข้าวโพด อืม จับ มีมะละกอแครอทเนาะพี่น้องเนาะและน้ำ น้ำปลาร้าสุดแซ่บของเรา เหมือนตำมั่วตำส่วนนะพี่น้องเนาะ อือผักกาดกรอบๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม อืมกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง สะใจมาก ยำข้าวโพดทะเลรวม อืม นี่นี่บ่มีอย่างแล้วจ้ะ พาพี่น้องกินแต่สมนะพี่น้อง เรื่องนั้น น้ำลายแตกก็มาทางนี้นะพี่น้องเนาะอืม ปลาหมึกแล้วจ้ะ อืม แครอท ได้สีสันนะพี่น้องเนาะ แล้วก็หวานพอไหมจ้ะ แครอท อืม ข้าวโพด มันมาก ตอนนี้ ยังไม่เผ็ดหรอกพี่น้อง เดี๋ยวสีน้ำกลนมาเลยจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆตัวใหญ่อีหลี อืม อืม อืมเป็นไงบ้างพี่น้อง ผมสีไม่ใหญ่นี่ สวยปะ อืม มีนี่กับว่ามันสวยดีนะจ๊ะ เห็นวัยรุ่นเขาทำกันเนาะพี่น้องเนาะ มีนี่ก็อยากวัยรุ่นน้ำเขาได้จ้ะ แต่สีแบบนี้ไม่ใหญ่นี่ทำบ่อยจ้ะ สีบรอนซ์เนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้องนะ ไม่ใช่นี่เผ็ด นี่แหละคือข้าวแลงนะพี่น้อง วันนี้ข้าวแลง กินกุ้งตัวใหญ่ๆ อืม เอาแช่บักพริกออกก่อน เผ็ดแห้ง เป็นยำก็ต้องแบบรสจัดจ้านเนาะพี่น้องเนาะจั่งซั้นบ่แซ่บเด้อจ้ะ อืม อืม กุ้งแบบ สะใจมาก อืม ตัวเบ้อเริ่ม อืม ผักตัวนี้กรอบมากพี่น้อง อืม อืม ลูกชิ้นตาม อืมอืม หลายคนเพิ่นว่า ทำสีผมนี้ทำให้หน้าสว่างเนาะพี่น้องเนาะ แม่ยายนี่ก็เลยลองเบิ่งลองดู ถูกใจแล้วจ้ะ ถูกใจสีผม อืม กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ถาดใหญ่แล้วจ้ะ แล้วรู้สึกว่า จะเผ็ดมาแล้ว อืม อืม เผ็ดสะใจ อือหือ กุ้งนี่หวานมากพี่น้อง อืม วินหัวตึบๆมาเลย เผ็ดได้พี่น้องไม่ไหนอ่ะ อืม อร่อยมากพี่น้อง แต่ว่า ไม่ใช่นี่เผ็ดจ้ะ อัน ไม่ใช่นี่เผลอใส่พริกหลายพอ จังใดกับ พี่น้อง ไม่ใช่นี่สิค่อยๆกินนะจ๊ะอืมสิกินไปพร้อมให้ไปพร้อมแล้วพี่น้อง จังใดกับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อไม่นี่มีอัน ยำข้าวโพดมาฝากพี่น้องเนาะอืมเผ็ดแห้งเลยจ้ะ ขอลาซ้ำนี้ละจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ใหญ่ณีเด้อคันมาคลิปนี้ก็ได้เด้อจ้า จังใดพอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้าชู้